คิดบวกค่ะ ไม่ต้องบอกว่าทำไม่ได้นะคะ
อือฮึ
ต้องลองดูก่อนค่ะ แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่เลย เต็มร้อยค่ะทำให้ละเอียดแล้วก็ดีที่สุดเลย คิดว่าจะมีประสบความสำเร็จด้วยค่ะ แต่อาจจะต้องอดทนค่ะ อดทนมันสำคัญมากเลยค่ะ
South Africa. Weno ya baleka kule sondamba stimela siphume South Africa. Weno ya baleka kule sondamba stimela siphume South Africa. Ha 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 ha. Stimela siphume South Africa. Ha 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 ha. Stimela siphume South Africa.
คุณผู้ชมคะ ถ้าเราจะบอกว่าเพชรที่ดีที่สุดนั้นเนี่ยต้องเป็นเพชรที่มีน้ำงาม น้ำดีที่สุดผ่านการเจียระไนอย่างดี เหลี่ยมมุมทุกอย่างต้องเป๊ะ และถ้าจะให้สมบูรณ์แบบที่สุดต้องเป็นเพชรที่มีความแข็งแรง แข็งแกร่งที่สุด เหมือนกับแขกรับเชิญของเราค่ะ เธอเปรียบเสมือนเพชรที่มีทั้งน้ำที่ดีส่องแสงเปล่งประกายจากการเจียระไนที่ดี และที่สำคัญเธอแข็งแกร่งค่ะคุณผู้ชมคะถึงได้เห็นว่าเธอประสบความสำเร็จอยู่แถวหน้าแบบนี้ ถ้างั้นเราย้อนกลับมาว่า <laughs> สามปีกำลังอยู่ฮ่องกงกำลังเข้าล็อกกำลังเข้าที่
ใช่
เริ่มต้นทุกอย่างกำลังสนุกกับงานเลย
อ่า
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ช็อก cinema จะไป South Africa
ต้องย้ายไปที่แอฟริกาใต้
แอฟริกาใต้
นอกจากช็อกแล้วกำลังคิดอะไรว่าเรา มันมันเหมือนกับตอนที่เราอยู่ไต้หวันกำลังมีความสุขดีๆ ต้องย้ายมาเมืองไทยมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยค่ะ แต่อาจจะแย่กว่านี้อีก เพราะว่าตอนนั้นก็ยังอยู่เอเชียค่ะ ตอนนี้จะมาแอฟริกาเลย
อือฮึ
เป็นประเทศที่ไม่เคยไปค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่รู้จักเลยค่ะ ไม่รู้จัก แล้วก็มีภาษาอื่นด้วยค่ะ มีแอฟริกันมีซูลู มีโคซา มีหลายอย่างค่ะ มัน oh my goodness ก็ช็อก
อือฮึ
cinema เลยก็บอกว่าไม่ไปเลยร้องไห้ใหญ่ประมาณสองอาทิตย์เลยค่ะร้องไห้ทุกวันก็บอกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะก็บอก no I'm not going เออแล้วก็ทะเลาะเลยค่ะ
แต่มันเป็นไปไม่ได้
ก็แต่ก็อยากจะตีกันอะไรมันเฟอร์นิเจอร์
<laughs> <laughs> เออเห็นเห็นเห็นความเห็นความอึดอัด
นะเออ
มันอึดอัดใช่ไหมมันอึดอัดไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ต้องไป
ต้องไปค่ะ
พอไปถึงแล้วเจนนิเฟอร์ต้อง
พอไปถึงแรกๆก็ไม่ค่อยชินค่ะ
ต้องทำอะไร
มันเป็นประเทศที่ได้ยินไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีคนที่มีปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่เข้าสู่วงการก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้เจนนิเฟอร์รัก
อือฮึ
South Africa มากๆเลยค่ะ
เราเป็นเอเชียแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย การที่เราจะเข้าไปทำงานอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะในวงการบันเทิงที่นู่นเนี่ยเข้ายากไหมคะ
เข้ายากค่ะ แล้วแรกๆเจนนิเฟอร์ก็ไปสมัครงานค่ะ แล้วที่นี่ที่นู่นก็บอกว่าขอโทษ sorry เอ่อเราไม่มีงานให้ค่ะ เราต้องจ้างคน South Africa หรือคนแอฟริกันเลยค่ะ
เจนนิเฟอร์รู้สึกยังไงเวลาเราไป present งานของเราแล้วเขาปฏิเสธ
ก็กลุ้มใจค่ะ เราไม่อยากจะลองดูอีกครั้งค่ะ ร้องไห้ค่ะ กลับบ้านทุกวันเลยค่ะร้องไห้ค่ะ ก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ค่ะ
อือฮึ
อยากจะกลับฮ่องกงเลยค่ะ หรือกลับเมืองไทยค่ะ แต่ก็คิดว่าคิดบวกค่ะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลย
อือฮึ
ลองก่อน ลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ค่ะ ถ้าเป็นไปไม่ได้ครั้งหนึ่ง อาจจะครั้งต่อไปก็เป็นไปได้ค่ะ
อือฮึ
เจนก็ไปลองดูที่ Sky News ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นช่องคล้ายๆกับ ซี เอ็น เอ็น ค่ะ
อือฮึ
เราทำข่าวบันข่าวกับเศรษฐกิจค่ะ
อือฮึ
Finance News นะคะแล้วเจนก็ไปลอง
ค่ะ
test ดูค่ะ โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอดีผู้ประกาศข่าวที่นั่นเขาก็ไปเปลี่ยนช่องค่ะ เจนนิเฟอร์ก็มาจังหวัดก็ดีมากเลยค่ะ เขาก็บอก your timing is great come แล้วก็บอกเจนนิเฟอร์มาแทนก่อนค่ะ
อือฮึ
ค่ะ มาลอง test ก่อนค่ะ แล้วก็มาแทนเป็น substitute เลยค่ะ
ถือเป็นงานแรก
เอ่อที่เป็นงานแรกค่ะของเจนค่ะ
ที่แอฟริกาใต้
ค่ะ แล้วพอดีเจ้านายก็พอใจค่ะ เจนนิเฟอร์ก็ทำงานต่อค่ะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้อยู่กับเขาสามปีแล้วค่ะ
จนถึงทุกวันนี้สามปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปในวันที่เจนนิเฟอร์กำลังหางานตรงนู้นสมัครงานตรงนี้ไป present ตรงนั้นทุกคนปฏิเสธหมดเจนนิเฟอร์มีความคิดที่อยากจะทำอาชีพอื่นไหม
มันยากค่ะ
อือฮึ
คงยาก แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบค่ะ
อือฮึ
ชอบร้องเพลง ชอบอยู่ในบันเทิง ชอบอยู่ในวงการนี้ค่ะ ชอบประกาศข่าวค่ะ
อือฮึ
ก็เลยอยากจะทำสิ่งที่เรามีประสบการณ์ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราชอบค่ะ
ที่เรารักที่เรารัก
ค่ะที่เรารักค่ะ
อือฮึ
ฉะนั้นก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเป็นผู้ประกาศข่าวที่ Sky News พอหลังจากนั้น
อือฮึ
เจนนิเฟอร์ก็มีคนแนะนำให้ Gareth Cliff Gareth Cliff ก็เป็นพิธีกรดังที่สุดใน South Africa ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นพิธีกรรายการวิทยุกับโทรทัศน์ วิทยุก็เป็น ไฟว์ เอฟ เอ็ม ค่ะ แล้วโทรทัศน์ก็เป็น Idols ค่ะ ค่ะ แล้วเจนนิเฟอร์ก็ไป พบกับเขาเขาไปสมัครงานค่ะ
อือฮึ
เขาก็บอก โอ้ presentation อืมเขาก็ประทับใจค่ะ
ดี
presentation ได้ดีค่ะ เจนก็เริ่มทำ Hollywood Report ค่ะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้ก็เป็นผู้ประกาศ Hollywood Reporter ของ ไฟว์ เอฟ เอ็ม ค่ะ
ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ เจนนิเฟอร์ค่ะตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเอา routine ของเจนนิเฟอร์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ตื่นแต่เช้าประมาณสี่ตีสี่ค่ะหรือตีสี่ครึ่งนะคะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ไปสถานีค่ะ ประกาศ Sky News ค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ไป ไฟว์ เอฟ เอ็ม Hollywood Report ค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปสตูดิโอค่ะ เตรียม Summit ที วี ค่ะ ก็เป็นข่าวเศรษฐกิจนะคะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็จะบางทีก็มี photo shoot จะถ่ายรูปค่ะหรือมีสัมภาษณ์
ค่ะ
magazine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แล้วแต่อือฮึอือฮึ
ค่ะ ก็แล้วแต่บางทีก็มีงานค่ะ
ค่ะ
มี film premiere ก็มี red carpet ค่ะก็แล้วแต่ค่ะ
อือฮึ
ค่ะเจนก็ชอบไปงานด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็เล่นละครด้วย เล่นละครชื่อว่า Jacob's Cross
อือฮึ
ที่แอฟริกา แล้วเจนนิเฟอร์ก็เป็นคนเอเชียคนแรก ผู้หญิงคนแรกค่ะ ที่อยู่ในละครนี้ค่ะอะไรก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เล่นละครยากไหม ยากไหม
ละครยากค่ะ ไม่เหมือนเวลาอยู่บนเวทีใช่ไหมคะ ก็ต้อง project the voice ค่ะ อาจจะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดิฉันเจนนิเฟอร์ซู
อือฮึ
แต่เวลาเล่นละคร How could you say that? No มันมันก็ต้องต้องเงียบหน่อยค่ะ แล้วก็ไม่มันนิ่งๆค่ะ
อือฮึ มันต้องได้อารมณ์
ใช้ได้อารมณ์ค่ะ
มันต้องมีอารมณ์ครอบครัวเขาบ่นไหมเจนนิเฟอร์ทำงานเยอะหรือว่าเขาให้การสนับสนุนกับหน้าที่การงานของเจนนิเฟอร์แค่ไหน
เขาสนับสนุนตลอดค่ะ เจนนิเฟอร์ต้องขอบคุณมาก
อือฮึ
ๆ เลยนะคะ คุณเดลเป็นคนน่ารักมากเลย นิสัยดีค่ะ ช่วยเจนนิเฟอร์ตลอดค่ะ แล้วเจนนิเฟอร์ไม่ได้ว่าเหมือนกับคุณเดลก็ต้องย้ายไปย้ายมาค่ะ อันนั้นเป็น nature ของงานของเขาค่ะ
อือฮึแบ่งเวลายังไงเพราะว่าคุณเดลเองก็ทำงานเยอะเจนนิเฟอร์เองอู้แน่นจันทร์ถึงศุกร์แน่นมีเสาร์อาทิตย์คือคือแบ่งเวลาสอนลูกกันยังไง
พอดีสอนลูกเจนนิเฟอร์พูดภาษาจีนกับน้องค่ะ
อือฮึ
คุณเดลก็พูดภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงน้องแตงเขาก็พูดภาษาไทยกับน้องค่ะ
อือฮึ
น้องก็ได้เรียนรู้หลายอย่างค่ะ สมมุติว่าถ้าเหมือน American style เขาจะได้เรียนอิสระค่ะ แล้วก็เหมือนคนจีนค่ะ
อือฮึ
มันทำอะไรก็เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ทำให้เสร็จเลย แล้วก็เหมือนคนไทยค่ะ
อือฮึ
นับถือผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เลยได้เรียนรู้หลายวัฒนธรรมงั้นทุกวัน
ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
เจนนิเฟอร์จะทำงานอย่างมีคุณค่า แล้วทุกวันหยุด เจนนิเฟอร์จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างมีคุณค่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ให้การสนับสนุน
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นทุกครั้งที่เจนนิเฟอร์ เปลี่ยนประเทศ หรือว่าเดินทางแต่ละประเทศเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรได้ experience อะไรจากการเปลี่ยนแต่ละประเทศ
ก็อาจจะต้องคิดบวกตลอดค่ะ แล้วก็ต้องลองดูค่ะ
อือฮึ
ไม่ต้องบอกว่าทำไม่ได้นะคะ
อือฮึ
ต้องลองดูก่อนค่ะ
อือฮึ
สำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่เลย เต็มร้อยค่ะ ทำให้ละเอียดแล้วก็ดีที่สุดเลย ที่เราทำได้ค่ะ
อือฮึ
แล้วคิดว่าจะมีประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
อือฮึ
แต่อาจจะต้องอดทนค่ะ อดทนมันสำคัญมากเลยค่ะ แรกๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันยากค่ะ แต่ก็ ค่อยๆค่อยๆค่ะ
เจนนิเฟอร์มีเทคนิคอะไรที่ทำให้คนแต่ละประเทศเนี่ยเขาหลงรักงานของเจนนิเฟอร์
<laughs> วิธีก็คือไม่รู้ต้องต้องจริงใจค่ะ แล้วก็ต้องพยายามมากที่สุดเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยค่ะ
อือฮึ
คนอื่นอาจจะทำอย่างนี้แค่นี้ก็โอเคก็พอแล้วค่ะ เจนนิเฟอร์ก็ทำได้สองเท่าขึ้นไปค่ะ
อือฮึ
เหมือนกับต้อง
ทำ
พยายามที่สุดเลยค่ะ
ทำมากกว่าคนอื่นอือฮึ
ต้องทำมากกว่าคนอื่นค่ะ ประมาณสองเท่าขึ้นไปค่ะ
อือฮึ
บวกบวกค่ะ
บวกบวกคนอื่นอาจจะบวกคุณผู้ชมค่ะสำหรับเจนนิเฟอร์ซูเธอบอกเธอต้องบวกบวก
ค่ะ ตลอดเลยค่ะ ตลอดเวลาค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะสำหรับรายการสุริวิภาที่ได้เรียนรู้สุภาพสตรีคนนี้ มันทำให้เราได้เห็นสิ่งหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีทั้งความเชื่อและความศรัทธา คุณจะทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ เหมือนกับเจนนิเฟอร์ซูเธอมีความรักมีความศรัทธามีความเชื่อแล้วมีความสนุกในวงการบันเทิงเธอก็ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงค่ะวันนี้วิเศษจริงๆเจนนิเฟอร์ซูค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เธอไม่ได้มามือเปล่าคุณผู้ชมค่ะเธอมีของฝากจากเซาท์แอฟริกามาให้ให้หนูแหม่มด้วย
ค่ะ จะให้พี่ พี่หนูแม่มันนี้เป็นหมวกค่ะ South Africa ให้พี่ค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ เย้
เอออันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบมากค่ะ ว้าวสีสัน
ขอบคุณมากค่ะหวังว่ารายการสุริวิภาคงจะได้มีโอกาสต้อนรับแขกรับเชิญจากแอฟริกาใต้ในเร็วๆวันนี้นะคะช่วงต่อไปค่ะสองพลอยรออยู่ในช่วง Exclusive ค่ะขอบคุณเจนนิเฟอร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Shosholoza, Kule Tondamba, Stimela, Siphume South Africa.